ธรรมดาครับ
เปรียบเทียบทั้งในเรื่องจำนำข้าวเรื่องอะไร
ทำไมก็จำนำข้าวเสียหายกี่แสนล้านนะ
ที่คุณยิ่งลักษณ์เอามาเปรียบเทียบ
ไอ้นี่ซื้อหมื่นกว่าล้านนะ นี่หมื่นกว่าล้านซื้อ50 ลำเลย นะ ถ้าเสียหายไปอ่ะ ฮะ
เหมือนทางอดีตนายกก็ออกมาทำนองว่า
ก็ไม่เป็นไร ก็นี่มันเป็นเรื่องของเขาก็พูดไปก็ต้องพูด ไปธรรมดาเพราะนี่เป็นเรื่องซื้อมาแล้วมันให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นกับกองทัพเป็นเรื่องของการพัฒนากองทัพ ผมไม่เห็นเสียหายตรงไหนเลย ผมพูดไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับ แล้วก็เสียเงินไปแต่ก็ได้ของมาแต่นี่จำนำข้าวหายไปหมดเลย ไม่บอกว่าไปถึงตัวฮะ ตัวประชาชนแล้วมันหายไปไหนอ่ะขาดทุน500,000 กว่าล้านอ่ะ ก็ไปตอบเขาที่ไปตอบ พนักงานสอบสวนไม่ต้องออกมาอย่างนี้ นะ ไม่ผมก็ชัดเจนนะทุกเรื่องอ่ะที่ทำไปทำเพื่อความเข้มแข็ง ของประเทศ ให้ศักยภาพของประเทศ ไม่ได้ทำเพื่อใครเลยเนี่ย ผมทำเพื่อทุกคนทำเพื่อศักยภาพนะครับกองทัพเรือเขาเสนอมาเขามีแผนงานของเขามาแล้วไม่ใช่แผนงานเขาเมื่อปีแล้วปลายปีแล้วมันมาเป็น10 กว่าปี20 ปีแล้วที่เขาพยายามอยู่เนี่ย ผมว่าไม่เห็นจะเป็นนั่นเลยแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยทุกอย่างมันไปดูทรัพยากร 5-6 แสนล้านนั่นที่อยู่ในพื้นที่ในฝั่งอันดามันเนี่ย200 ตาราง200อะไรไมล์ทะเลก็ ไม่พูดอย่างนี้ไม่พูดจะไปพูดอะไรบ้าๆบอ